สวัสดีครับตอนนี้อยู่วัดหลวงพ่อโตนะฮะ ผมในนามของไอ้ร้านกะเพราอิ่มแป้ยี่สิบบาทนะฮะ เป็นตัวแทนของ แก๊งหอยหวานนะครับ บ้านสิงห์นะครับ Fc นุ๊กปายนะฮะ นำข้าวกล่องมาบริจาคกับผู้ อพยพเหตุเพลิงไหม้นะครับ จำนวนห้าสิบกล่องนะครับ จำนวนทั้งหมดห้าสิบกล่อง พี่นับด้วยครับถุงละสิบนะครับจำนวนห้าสิบกล่องนะครับ
มีน้องเขาฝากมาบริจาค
แก๊งหอยหวานนะครับฝากมาบริจาคนะครับ ครับยังไงผมในนามของร้านกะเพราอิ่มแป้ยี่สิบบาทนะฮะ ขอขอบคุณแก๊งหอยหวาน บ้านสิงห์นะฮะ Fc นุ๊กปายนะครับที่อุดหนุนกะเพรายี่สิบบาทนะครับแล้วก็ ที่ช่วยเหลือสังคมนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
พี่กรณ์พี่กรณ์พี่กรณ์ของอะไรเท่าไหร่พี่กรณ์พี่กรณ์